นี่ครับนี่ฮะนี่คือเสื้อครับที่ฟิล์มได้ลงยันไว้เรียบร้อย
ลายเซ็นของพี่
ลายเซ็นนะฮะนะตกลงว่าพี่ฟิล์มเป็นพระเอกหรือเป็นตลก
ครับ
ฮะเป็นตลกเป็นตลกนะนี่เดี๋ยวมีเสื้อให้นะครับนะพี่ฟิล์มเซ็นไว้หลายตัวเลยใครอยากได้ยกมือ โอ้โห ถ้าอย่างนั้นส่วนตัวแรกก่อนนะ
ครับผมทำไงดีครับ
พี่ฟิล์มร้องไปทั้งหมดกี่เพลง
โอ้
ใครตอบได้ยกมือ
นี่
นี่ คนไหนคนไหนคนไหน
8 เพลง
8 เพลง
แฟนพันธุ์แท้ดูไว้นะครับดูไว้ ปรบมือหน่อยครับผม และ
ถูกไหม
จัดการไปต่อเลยครับผม
ว่า
10 เพลงหรือ8 เพลง
เอ้ย แล้วเฉลยทำไมอ่ะ
ก็ให้ไปเลยไงนะครับเพราะว่า
อ๋อให้ เอาไปไหนเอา
ให้เลย
มุดใต้เวที
ที่ตอบผิดให้เราที่ตอบผิด
ให้เสื้อ
10 เพลง
ให้เสื้อถึงมือเลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยว พี่ฟิล์มครับคนไหนเมื่อกี้ขอเป็นเมีย
นี่แหละคนนี้แหละคนนี้แหละ
เอาเหรอ
ไม่ต้องให้
อะไร
เ
เช็ดเมีย
พี่พิธีกรเหรอ
เอาเหรออ๋อเช็ดเหงื่อพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มครับดูเฉยๆพี่ฟิล์มเอาตรงไหน
อ๋อครับผม
ฮะตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ เอาพี่ฟิล์มเช็ดให้น้องหน่อยสับน้ำมูกด้วย
ครับผม
นะ
เอาไปสูดดมก่อนนอนนะ
กินจักรแร้พี่ยังหลบไปแล้วโอ้
ครับผม
ดมว่ะ
ครับ
ดมของสามีว่ะ เสื้อตัวที่สองพี่ฟิล์ม
ครับ
ให้ใครเลือกเลย
อ๋อ
ต้องสู้
แม่
คุณแม่
นี่คุณแม่นี่อยู่ตั้งแต่แรก
เหรอ อ๋อนี่
เต้นอยู่นะครับ
นะฮะ
สุดฤทธิ์เลย
โอ้คุณแม่อยู่ต่อเลยได้ไหมแม่
ผมไม่รู้ถ่าย ผมรอติดร้านคุณแม่ทำอะไรทำธุรกิจอะไรครับผม
ผม ขายเพชร
ขาย gift shop ขาย gift shop ครับผมด้วยฟิล์มเจอเลยครับ
นี่ฮะ นะ
อะไรคุณแม่
โอ้ แม่ชอบฟิล์มมากอ่ะ แม่บอกตามมาตลอด
พี่ครับผม
ตอน
แรงน่ารักเชียวนะครับคุณแม่เนาะครับผม
แม่น่ารักเนาะ
น่ารัก
แม่บอกตามฟิล์มมาตลอด85 ปี
เอา
อ๋อเหรอแม่ตามมาตัวนี้เป็นดิจิตอลก็เลยตาม ตัวต่อไปครับฟิล์ม
ครับผม ตัวต่อไป
สีม่วงสีม่วง
ด้านนี้หน่อยด้านนี้หน่อย
ไหน
ด้านนี้มากี่คนแม่มากี่คน หลายคน
โอ้หลายคนเลย
เลยเสื้อเรามีเยอะครับผม10เราก็แจกตัวเดียวพอเลยนะฮะ ถ้า10 คน ฉีกแบ่งกันได้เลยนะครับ
ฉีกแบ่ง ไม่
แบ่งกันเลยนะ
ผัดกันใส่ก็ได้นะ
ครับผม
ผัดกันใส่วันละตัวนะฮะตัวสุดท้าย เดี๋ยวดูไซส์ก่อนดูไซส์ก่อนดูไซส์ก่อน
ไซส์อะไรไซส์อะไร
<laughs> ตัวนี้ใครน้ำหนักเกิน90เตรียมตัวฮะ นี่
มีอยู่คนเดียว ไอ้บอกมีคนเดียว
คนไหน
นี่เต้นอยู่
คน นี้พี่ชิดซ้าย ดูน้อง
นี่เต้นอยู่ตลอดเต้นตลอด
น้องสวมแก้มผมนี่
นี่
โอ้ดีใจดีใจเดี๋ยวก่อนดีใจนี่คืออยากได้ฟิล์มหรืออยากได้เสื้อ
โอ้
อยากได้ฟิล์ม
เอาไปเลย
นะฮะโอ้โหนี่
เต้นตลอด
น่ารักมากครับนะฮะพี่เห็นบอกมาหาดใหญ่บ่อยมาก
มาบ่อยครับมาบ่อยมาก
เพราะฉะนั้นเราถือว่าเป็นคนที่นี่ละ อวยพรปีใหม่ให้คนหาดใหญ่นิดนึงครับ
ได้ครับก็อีกทีนะครับอีกทีนะครับผม เอาใหม่ๆแล้วกันนะครับ
แบบใหม่แบบใหม่แบบเก่าไม่เอา
ก็ขอให้ ทุกๆคนนะครับผมทำมาค้าขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งใดที่อยากจะเริ่มใหม่พอปีใหม่แล้วเราก็เริ่มในสิ่งที่ดีกันใหม่ได้นะครับอะไรที่ผ่านมาที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปเลยครับ
อ๋อ
ตั้งเนื้อตั้งตัวกันใหม่และปีใหม่ปีหน้านี้ผมได้มาจองที่ที่เซ็นทรัล HatYai ทำคลินิกความงามที่เซ็นทรัล HatYai เรียบร้อย
เอาเหรอ
ครับผม
ปีหน้า
ปีหน้าครับผม
เตรียมตัวนะครับใครเป็นสิวเป็นฝ้าที่โกงที่ก้นปรึกษา พี่ฟิล์ม
ได้เหมือนกัน
ทำได้หมดเลย โอเคฮะเดี๋ยวพี่ฟิล์มจะลงไปถ่ายรูปนะครับที่ถ้ำตรงนี้ด้วย
อ๋อ
นะครับไหนๆก็มางานดอกไม้แล้วให้พี่ฟิล์มเข้าไปอยู่ในถ้ำป่าหิมพานต์สักนิดหนึ่งนะฮะโอเคครับขอเสียงให้กับฟิล์มและภูมิครับ
ครับผม
ขอบคุณฟิล์มครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลย